สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยายในวันนี้นะครับผมจะพูดถึงกฎ2ข้อนะครับที่จะทำการตรวจสอบนิยายของคุณนะครับให้แข็งแกร่งแล้วก็ให้สมเหตุสมผลนะครับ กฎ2ข้อที่ว่านี้มี2อย่างครับก็คือสีแดงกับสีเหลืองนะครับก็คือ แต่แล้วก็ดังนั้นจึงนะครับก็มันจะมีเหตุการณ์นะฮะเขาเรียก statement นะที่พูดถึงนะฮะแล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่2นะที่มันมีเชื่อมต่อเหตุการณ์ที่3 4 5 6 7 8อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เหตุการณ์ทุกอย่างนะครับต้อง ต่อเนื่องนะครับสมเหตุสมผลคือมันจะมีเหตุและผลนะฮะคำว่าสมเหตุสมผลหมายถึงว่ามันมีเกี่ยวเนื่องกันเช่น เพราะมีเมฆฝนถึงตกนะฮะถ้าเกิดคุณบอกว่าเพราะแดดจ้าฝนจึงตกอันนี้คือผิดแล้วนะฮะ คือมันไม่สมเหตุสมผลคือมันไม่เป็นเหตุเป็นผลกันนะฮะคือไอสิ่งที่บอกว่าแดดจ้าเนี่ยมันไม่ใช่เหตุของการที่ฝนตกใช่ไหมฮะอันนี้คือไม่สมเหตุสมผลฉะนั้นวิธีการนะครับตรวจสอบว่าพล็อตของคุณเนี่ยใช้ได้ไหมนะฮะให้ลองทำตามสูตรนี้นะครับนะสีแดงสีเหลืองนี่เอามาดูนะครับอย่างแรกนะครับเหตุการณ์ที่1แล้วก็แต่นะฮะเชื่อมด้วยเหตุการณ์ที่2แล้วก็ดังนั้นจึงนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่3ทีนี้ผมทำสีเขียวไว้นะฮะ เป็นบล็อก นะคือหมายความว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งบล็อกเนี่ยสีเขียวนะฮะ ก็จะมีเหตุการณ์ที่4ต่อมานะฮะคือคำว่าแต่หมายความว่าเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นตรงกันข้ามอย่างเช่นแบบว่า ไอ้สีเขียวเนี่ยทั้งบล็อกเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่ดีนะฮะ เหตุการณ์ที่4เนี่ยก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ดีนะก็คือตรงข้ามกันหรือว่าเหตุการณ์ที่1เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ดีนะฮะหรือว่าแบบเฉยๆนะฮะ คำว่าแต่ปุ๊บเหตุการณ์ที่2เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ตรงข้ามหรือว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นปัญหากับเหตุการณ์ที่1ทันทีเลยนะฮะ อันนี้ก็มานะครับเนี่ย4 5 6อะไรต่างๆก็ทีนี้ก็คือว่าในโครงสร้างเนี่ยเราสามารถที่จะทำยังไงก็ได้นะครับแต่ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าเฮ้ยไอลักษณะของสีเหลืองเนี่ย มันสามารถใช้ซ้อนกัน2ครั้งได้นะ แต่คือไอ้สีแดงเนี่ยมันซ้อนกันได้ครั้งเดียวนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของ เหตุการณ์ที่มาขัดแย้งนะฮะกับเหตุการณ์ด้านหน้านะครับที่เกิดขึ้นนะแต่คือผลนะฮะดังนั้นจึงเนี่ย ที่มันเป็นผลสีเหลืองเนี่ยมันสามารถเกิดเอฟเฟกต์นะฮะที่ว่าเป็นแบบลักษณะแบบเหมือน chain effect นะครับเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องนะฮะ อย่างเช่นแบบว่าเฮ้ยสอบตกนะฮะสอบตกแล้วคือแบบคือเซ็งแล้วอย่างแรกนะครับแล้วก็อาจจะโดนดูถูกซ้ำมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับผมจะดูยกตัวอย่างนะครับ มีนไปซื้อของอันนี้เหตุการณ์แรกแต่ลืมเอาตังไป นะ ดังนั้นนะ มีนจึงนะอันนี้คือ ดังนั้นจึงนะครับผมใช้แบบนี้นะฮะมีนจึงโดนกักตัวในห้างก็คือไอ้ตรงจุดซื้อของคือยิงปิดๆไปแล้วเนี่ยแต่ว่า มันลืมตังไปนะฮะทำไงดีแล้วก็ทีนี้เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นบล็อกนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้เป็นบล็อกแล้วนะเป็นบล็อกแล้วก็มีแต่ขึ้นมานะครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาใหม่ซึ่งสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์นี้ไป หนุ่มใจบุญมาจ่ายเงินให้นะมาจ่ายเงินให้เห็นโดนกักตัวอยู่ก็มาจ่ายเงินให้ดังนั้น นะเหตุผลที่เกิดขึ้นมีนจึงประทับใจนะอันนี้คือเหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับผลอย่างแรก ดังนั้น เขาทั้งสองจึงแลกเบอร์กันนะฮะอันนี้ก็คือผลเอฟเฟกต์นะครับเป็นลำดับที่2นะครับที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่ หนุ่มใจบุญมาจ่ายเงินนะฮะ คือไอการแลกเบอร์กันเนี่ย มันไม่ได้เกิดจาก มีนประทับใจนะครับนะถ้าเกิดว่าหนุ่มเนี่ยเขาไม่ได้มาจ่ายเงินให้คือเหมือนว่าเขาไม่ได้ทำอะไรอยู่ดีมีนน่ะประทับใจโดยที่ไม่มีเหตุไม่ใช่เหตุผลนี้นะฮะแล้วไปขอเบอร์ถามว่าเขาจะให้เบอร์ไหมไม่ให้เพราะเขาไม่ได้รู้จักนะเขาไม่รู้จักเขาไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับนะฮะไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่ ทำให้เขามาเจอกันนะครับอยู่ดีเราไปเอ้ยขอเบอร์หน่อยประทับใจนะไม่ใช่นะครับฉะนั้น เหตุนะฮะ ที่ทำให้ทั้งของแลกเบอร์กันก็คือหนุ่มใจบุญมาจ่ายเงินให้อันนี้นะฮะอันนี้ก็คือเป็น statement นะเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับอันนี้ก็ เป็นกฎนะฮะ2ข้อนะครับแต่กับดังนั้นจึงนะฮะใช้ตรงนี้นะครับตรวจสอบนิยายของคุณนะครับว่าพล็อตมันรั่วไหมนะฮะพล็อตมันสมเหตุสมผลไหมพล็อตมันมีความเชื่อมโยงกันไหมนะฮะแล้วก็ดูว่าเฮ้ยมันเข้าใกล้เป้าหมายนะฮะของตัวละครอย่างนั้นหรือเปล่าเหมือนกับว่าทำให้พล็อตมันเดินไปข้างหน้าไหมอย่างเช่นตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้เขาเจอกันใช่ไหมฮะ มันต้องปิ๊งกันอะไรก่อนแล้วก็ก่อนที่จะเริ่มจีบกันหรือว่ามีเรื่องราวอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ก็คือจุดที่เกิดขึ้นก่อนนะฉะนั้นถ้าตรงเนี้ย มันทำให้พล็อตเดินถือว่าโอเคเราก็มีความเชื่อมโยงนะครับมีความเป็นเหตุเป็นผลที่ต่อเนื่องกันอย่างนี้พล็อตเราก็จะไม่รั่วพล็อตเราก็จะไม่ออกทะเลนะครับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ